ครับสวัสดีครับสวัสดีครับกลับโคราชเหรอ
ครับ
โอ้โห
เร็วกลับไปนะ
ชุดนี้อีกแล้วลุงบอก วันนั้นน่ะ ลุงอย่างก่อนนะวันนั้นน่ะมันเป็นฉากที่ว่าวิ่งวิ่งวิ่งกันมา แล้วเขาก็วิ่งวิ่งกันมา เราก็เลยไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ลงมาไม่ได้
เหรอ
งอนน่ะ
ไกลบ้าน
มาค่ะ
รีบรีบรีบ
ง่วงนอนด้วยวันนั้นน่ะ
มาค่ะ มาค่ะเข้ามาค่ะ มาพอ โอ๊ย
อ้าว
อ้าว นั่งไหนอ่ะ
อ้าวมาแล้วเนี่ย
แม่หมูแม่หมู มาพี่แอนพี่แอนพี่ขอ
อ้าวมา พี่หมูอ่ะ ตามอ่ะ อ๋อถ่ายแตงโมอยู่ ถ่ายแตงโมอยู่
ร้อนดีนะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่แปด
มาอีกแล้ว วันเกิดแม่
ผู้สืบทักษะ
ไอ้ตัวหลักๆรับก่อนนะ
บูรพกษัตริย์
พวกกันเหล็กกันละรอก่อน
ทอง ของราช
ทุกคนเลยครับ
บุรี
ไปกันเลยกันละไป เราตัวสำคัญใช่ไหมหลักๆรับก่อน
เดี๋ยวหลังเป็นพระเอกเลยนะ ขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าของรางวัลนะครับที่มอบรางวัลน้ำใจให้กับนักแสดงทุกคนเลยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
คุณแม่เจ้าของวันเกิดนะครับอายุ 88 แล้วยังสุขภาพแข็งแรง
ให้รางวัลเนื่องจากแม่เขาไปดูลิเกที่วัดนาคู ตรงกับวันเกิดเขาพอดี
ตอนแรกกู้มาเท่าไหร่
ตั้งแต่ปี61แล้วมั้งเนี่ย
ตอนแรกกู้อยู่10 ล้านครับ
ราชบุรี หากทหารมา คู่บารมี ส่งเสริมศักดิ์ศรี หันษา ชื่อเสียงโด่งดัง แต่ครั้งอดีต ตัวเรา องกฤษ สดา
เป็นเท่าไหร่
เรื่องประกาศสิทธิ์กิษดาเนี่ย
เมื่อครบกำหนด5 ปี
ลิเกกลางวันนะ
ดอกเบี้ยใหม่สำหรับผ่อนบ้าน
ายบังคมพยาคา
สรุปตกลง
ทำเบลเลอร์เลย นี่ถ้าไปกิน แถวราชวัฒน์นะ90 บาท น้อยกว่านี้ ด้านหน้ายอดผักอะแถวราชวัฒน์อะเคยไปกิน จานละ90นี่50มั้ง ไม่หมูนี่แหละ28 กันยายน 2567 บางบัวทอง อยู่ที่เดียวกับร้านข้าวมันไก่เลย ก่อนถึงสุเหร่า มาจากบางบัวทองนะ ซ้ายมือ มีของกินเยอะแยะเลยที่นี่